ไม่มีปอดหายใจไม่ได้ แต่ไม่มีจมูกหายใจได้ไหม <laughs> ได้ น้องๆรู้จักลอร์ดโวลเดอมอร์ไหม ลอร์ดโวลเดอมอร์เป็นพ่อมดนะครับ อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะ ไม่มีจมูกเว้ยน้องๆนะ หน้ามันเนี่ยวุบ แล้วก็มีรูเลย มีรูอยู่ตรงนี้เลย ไม่มีจมูกนะครับ แต่หายใจได้นะ เพราะอะไร อากาศก็เข้าไปทางรูนั้นน่ะ แล้วก็เข้าปอด หรือไม่มีจมูกเลย ปิดจมูกเอาไว้เอาปิดจมูกไว้อย่างงี้ หายใจได้ไหมก็หายใจได้อยู่ดี อากาศก็เข้าปากไง เข้าไปเสร็จปุ๊บก็เข้าปอดไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีจมูกหายใจได้ แต่ไม่มีปอดหายใจไม่ได้นะครับ คนเราใช้ปอดในการหายใจ แต่ถ้าอะมีบาพารามิเซียมวาดรูปนี่อะมีบา นี่พารามิเซียม เห็นไหม มันเป็นโปรโตซัวครับ พารามิเซียมมีขนๆนะ ซีเลียนะครับ ใช้ในการเคลื่อนที่ด้วย เนื่องจากมันเป็นโปรโตซัวเซลล์เดียว เวลาหายใจนี่ง่ายมากเลย ออกซิเจนก็ซึมผ่านเข้าเยื่อหุ้มเซลล์ก็เข้าเซลล์ก็จบแล้ว เนี่ยออกซิเจนจากน้ำนะพวกนี้มันอาศัยอยู่ในน้ำออกซิเจนที่ละลายน้ำแล้วก็ซึมผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ก็เข้าเซลล์ได้จบเลยนะไม่ต้องมีอวัยวะในการหายใจ ไม่ต้องมีปอด ไม่ต้องมีเหงือกอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการหายใจของมันก็คือการแพร่นะครับ การแพร่เข้าแพร่ออกผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง ออกซิเจนแพร่เข้าคาร์บอนไดออกไซด์แพร่ออกฟึบฟึบนะก็ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงเลย ไม่มีอวัยวะหายใจ แต่ถ้าเป็นสัตว์ เริ่มมีวัฒนาการสูงขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นโปรโตซัวนะครับ มีแค่เซลล์เดียวทั้งชีวิตมันมีเซลล์เดียว แต่ถ้าเป็นไส้เดือนนี่เป็นสัตว์แล้ว นะเป็นสัตว์หลายเซลล์นะครับ ไส้เดือนเนี่ยมันต้องใช้อวัยวะหายใจครับ นะเพราะว่าตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้น นะอันนี้มันมีตัวเล็กๆใช่ป่ะออกซิเจนแพร่เข้าก็จบเลย แต่นี่ตัวมันเริ่มใหญ่ขึ้นต้องมีการลำเลียงออกซิเจนเพื่อให้เซลล์ต่างๆเนี่ยได้รับออกซิเจนอย่างทั่วถึงนะคราวนี้ไส้เดือนเนี่ยใช้อะไรหายใจจ๊ะรู้ไหมนี่ไส้เดือนนะครับ ใช้ผิวหนังพี่บอกให้จดตรงนี้นะ ใช้ผิวหนังนะครับในการหายใจ แสดงว่าผิวหนังของไส้เดือนต้องบางและชื้น ขีดเส้นใต้นะ ถ้าบางคนเลี้ยงไส้เดือนแล้วแบบว่าจับไส้เดือนปะแป้งน้องๆคิดว่ามันชอบไหม <laughs> เธอน่ารักดีมามามาโรยแป้งหน่อย ไส้เดือนนี่ชักเลยนะครับ โอ้ยหายใจไม่ออก เพราะอะไร เพราะผิวหนังมันอ่ะพอโดนแป้งมันจะแบบไม่ชื้น ไม่ชื้นมันจะหายใจไม่ออก มันใช้ผิวหนังหายใจ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่าผิวหนังมันเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดฝอยครับน้องๆหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ยเส้นเลือดฝอยจะอยู่ที่ผิวหนังเนี่ยเยอะเลย เพื่ออะไร เพื่อเวลาออกซิเจนซึมเข้ามาก็จะเข้าสู่เส้นเลือดฝอย เข้าผ่านทะลุผ่านผิวหนังบางๆมันเนี่ยนะ แล้วก็เข้าสู่เส้นเลือดฝอย ก็ส่งออกซิเจนไปให้เซลล์ต่างๆได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็ขับออกทางผิวหนังนี่ใช้ผิวหนังในการหายใจเข้าใจเปล่า ต่อไปปลา น้องๆว่าปลาใช้อะไรหายใจ เก่งมากถูกต้องใช้เหงือกครับ นี่ปลาใช้เหงือกหายใจนะ อันนี้ที่พี่วาดนี่คือครีบนะ นี่ปลานะจึ๊กปึ๊บน่ารักไหม น่ารักนี่ปากมัน โอเคปึ๊บเหงือกอยู่ไหน เหงือกอยู่ไหนบางคนบอกเหงือกอยู่ที่ติดกับฟันไงพี่คือเหงือก <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เหงือกแบบนี้ไม่ใช่เหงือกของเราแบบนี้ที่ใช้ยึดฟันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเหงือกของมันจะเป็นซี่ๆอยู่ใต้แก้มมันนะครับนะอยู่ตรงนี้ครับฟึบฟึบฟึบนี่ นะถ้าอยากเห็นเหงือกปลาเราต้องแงะแก้มมันขึ้นมาดูเข้าใจเปล่า นะแล้วเวลาหายใจเนี่ย ออกซิเจนปลามันอยู่ในน้ำใช่ป่ะออกซิเจนก็จะนี่นะออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนี่นะครับก็จะเข้าปากนะแล้วก็ผ่านเหงือกออกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาน้องๆเห็นปลาในบ่อน้ำปลามันฮุบอากาศเงี้ยฮุบ งอบพะงาบพะงาบพะงาบอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรมันขาดออกซิเจนแปลว่าหุ้ยใต้น้ำเนี่ยมีพวกสารอินทรีย์อะไรไม่รู้อยู่เยอะทำให้ขาดออกซิเจนนะครับน้องต้องเติมอากาศให้มันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันตายมันขาดออกซิเจนนะครับนะเวลามันฮุบฮุบฮุบเนี่ยฮุบฮุบฮุบเงี้ยแปลว่าอะไรมันพยายามจะให้น้ำผ่านเข้าปากนะแล้วก็จะได้ผ่านเหงือกเข้าไปเวลาน้ำเข้าเนี่ยนะครับตอนที่น้ำเข้าเนี่ยเป็นน้ำที่มีออกซิเจนมาก นะที่ผ่านเหงือกแล้วออกทางข้างแก้มมันคือน้ำที่มีออกซิเจนน้อย ออกซิเจนหายไปไหนออกซิเจนจะแลกเปลี่ยนผ่านเหงือกแล้วก็เข้าสู่เลือดปลาไปเข้าใจเปล่า ก็จะขนส่งเลือดปลาก็จะขนส่งออกซิเจนไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็คือเหงือกมันนั่นเองเหงือกนะครับนะภาษาอังกฤษเรียกว่า gill นะครับ G I L L gill แปลว่าเหงือกที่ใช้ในการหายใจกุ้งปูก็มีเหงือกครับน้อง กุ้งหอยปูปลามีใช้เหงือกหายใจหมดเลยนะอย่างเช่นกุ้งวัดกุ้งนิดนึง กึ๊กกึ๊กจึ๊บจึ๊บ <laughs> วัดง่ายๆแล้วน้องเหงือกกุ้งอยู่ตรงไหนเหงือกกุ้งก็จะอยู่ใต้คางมันตรงนี้ตรงนี้นะเหงือกนะตัวนี้ก็คือเหงือกเวลาน้องๆกินกุ้งเราก็จะถอดหัวกุ้งออกไปนี่เราจะกินแค่ส่วนตัวมันส่วนหัวที่ถอดออกไปเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหัวกับส่วนอกเชื่อมกัน นะตรงนี้ที่เราถอดทิ้งไปเนี่ยนะมีหัวกับอกเชื่อมกันและถ้าน้องๆสังเกตดีๆกุ้งตัวใหญ่ๆนะครับนะมันจะมีริ้วๆสีขาวๆเหนียวๆที่เราทิ้งอ่ะเพราะว่ามันเหนียวมันไม่อร่อยนะครับ มีริ้วๆสีขาวอยู่ใต้มันตรงนั้นคือเหงือกใช้หายใจนั่นเองครับโอเคนะนี่เหงือกกุ้งใช้หายใจแมลงล่ะแมลงใช้เหงือกเปล่าไม่ใช่เพราะว่าแมลงอยู่บนบกนะครับและแมลงมีปอดยังให้ทาย แมลงมีปอดยังไม่มีนะครับพี่บอกให้เลยแมลงใช้ท่อลมครับ นะพี่ขอซูมเข้าไปนิดนึงนะใช้ท่อลมหายใจนะครับ เดี๋ยววาดรูปก่อนนี่แมลงนี่แมลงเนี่ยส่วนลำตัวของมันแบ่งออกเป็น3ส่วนหัวอกท้องแล้วเวลาหายใจ อากาศเข้ารูจมูกงี้ไหม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะแมลงไม่ได้มีปอดไม่ได้มีรูจมูกมีปอดตรงนี้ผิดไม่ใช่นะครับมันใช้ระบบท่อลม นะท่อลมคืออะไรคืออย่างนี้มันเป็นท่อเล็กๆแต่แขนงกระจายกระจายอยู่ในตัวมันนะครับและมีรูเปิดนะอยู่ตามข้างลำตัวนี่ตรงนี้มีรูเปิดตามข้างลำตัวเต็มเลยนะครับเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ อากาศจากข้างนอกเนี่ยพอเวลาผ่านเข้ารูนี้ไปนะก็จะเข้าไปสู่ท่อระบบท่อที่แบบแตกแขนง เป็นระบบท่อที่แตกแขนงอยู่ภายในตัวมันเข้าใจป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นนะออกซิเจนจากอากาศนะครับเข้ารูนี้ไปก็แตกแขนงระบบ แตกแขนงไปตามระบบท่อแล้วออกซิเจนก็ส่งเข้าเซลล์โดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านเลือด นะเขียนนิดนึงนี่ออกซิเจนจากอากาศนะครับ ฟืบนี่ออกซิเจนนะส่งเข้าเซลล์โดยตรงวงเล็บไม่ผ่านเลือดไม่เหมือนสัตว์อื่นเลยเห็นว่าน้องๆสังเกตดูดิ สัตว์อื่นเนี่ยไส้เดือนเนี่ยออกซิเจนก็ต้องเข้าสู่ระบบเลือดปลาก็เหมือนกันออกซิเจนจากน้ำนะผ่านเหงือกก็เข้าสู่เลือดปลาถูกไหมเข้าสู่เลือดปลาเลือดก็กลายจากเลือดดำก็กลายเป็นเลือดแดง กุ้งก็เหมือนกันก็มีเลือดเหมือนกันนะครับแต่แมลงก็มีเลือดแต่ออกซิเจนเนี่ยมันไม่ได้เข้าเลือดออกซิเจนเข้าท่อลมแล้วก็ส่งเข้าเซลล์โดยตรง นะเข้าเซลล์โดยตรงไม่ผ่านเลือดนะครับเพราะฉะนั้นแมลงจึงมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับนะใช้ระบบท่อลมหายใจเนี่ยมันจึงทำให้เลือดแมลงไม่มีสีครับเป็นน้ำใสๆนะโอเคนะวงเล็บนิดนึงเลือดแมลงไม่มีสี อย่างเช่นพี่เลี้ยงแมลงชนิดหนึ่งพี่บอกให้พี่เลี้ยงอะไรรู้ไหม พี่เลี้ยงด้วงนะครับสัตว์เลี้ยงของพี่ก็คือด้วงนะครับพี่เลี้ยงด้วงนะคราวนี้ตอนด้วงมันเป็นตัวอ่อนเนี่ยมันเป็นหนอนอยู่ใช่ป่ะมันอยู่ในอาหารคล้ายๆดินนะ แล้วพี่ก็เลี้ยงมันตั้งแต่มันเป็นหนอนเลยนะครับพออาหารหมดพี่ก็ต้องเทออกมาคอยเปลี่ยนอาหารให้มันนะครับลองจับขึ้นมาดูอุ้ยเห็นเหมือนเส้นเส้นคล้ายๆเส้นเลือดนะกระจายอยู่ทั่วท้องมันเต็มไปหมดเลยนะครับนะซึ่งเส้นเลือดของมันไม่ใช่สีแดงเป็นเส้นเส้นสีขาวๆนะเพราะว่าเลือดแมลงเนี่ยเลือดมันไม่ได้มีสีแดงนะเป็นน้ำใสๆนั่นเองนะครับใช้ระบบท่อลมในการหายใจตัวสุดท้ายนก บอกให้เลยนะนกใช้ปอดในการหายใจนะครับใช้ปอดหายใจ วาดปอดนกนิดนึงนะเวลาอากาศเข้าทางรูจมูกปุ๊บก็เข้ามาส่งผ่านท่อลมมาแล้วก็มีปอดสองข้างงี้แวบแวบอย่างงี้ นี่ปอดนกนะ คราวนี้ตรงปอดนกเนี่ยมันต่อกับถุงอยู่ เนี่ยปึ๊บปึ๊บสีม่วงๆนี่คือถุงอะไรรู้ไหม ถุงลม ติดกับปอดนกเลยนะเขาเรียกถุงลมถุงลมไม่ได้ช่วยแลกเปลี่ยนก๊าซแต่ช่วยในการไหลเวียนได้นะเวลานกหายใจเข้าเนี่ยอากาศจะผ่านถุงลมก่อนที่จะเข้าปอดเข้าใจป่ะ นะแต่ถ้าถามว่านกใช้อะไรหายใจต้องตอบว่าปอดห้ามตอบว่าถุงลมนะครับถุงลมช่วยไหลเวียนแก๊สได้แต่ไม่ได้ช่วยแลกเปลี่ยนแก๊สเข้าใจเปล่า นะต้องตอบว่าปอดนะครับนะเหมือนคนเรานั่นเองก็ใช้ปอดในการหายใจนะ กี่โมงแล้วเนี่ยน้องๆ <laughs> จะชั่วโมงแล้วพี่สอนไปได้แค่3หน้าอ่ะไปเร็วนิดนึงเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วไป คราวนี้มาดูการหายใจของคนนิดหนึ่งครับน้องๆใช้ปอดเหมือนกันนะ ที่ตรงนี้คือปอดทั้งหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้นะคือปอดทั้งหมดเลยปอดเราเนี่ยจะถูกปกป้องโดยกระดูกซี่โครงเห็นไหมน้องๆซี่โครง เวลามีอะไรมากระแทกจะได้ไม่กระแทกโดนปอดนะครับก็ซี่โครงก็จะรองรับเอาไว้ อ่ะคราวนี้เวลาเราหายใจเข้าให้ทายดีกว่าน้องๆให้ทายหายใจเข้าเนี่ยตัวเราจะต้องพองเพราะลมมันเข้ามาในตัวเราถูกไหมตัวเราจะต้องพอง นี่ตัวเราจะพองอย่างนี้เห็นไหมหายใจเข้าตัวจะพองเพราะลมเข้าไงพอหายใจออกลมมันออกไปตัวเราก็จะแฟบ หายใจเข้าตัวพองหายใจออกตัวแฟบแบบนี้ <laughs> โอเคป่ะอ่ะคราวนี้พี่ให้ทายนะเวลาเราหายใจเข้าตัวพองเนี่ย เราพองตัวก่อนแล้วอากาศเข้าตัวเรามาหรืออากาศเข้าตัวเราก่อนแล้วเราตัวพองให้ทาย ดีมากมีเพื่อนตอบอากาศเข้าก่อนแล้วตัวพองอุ้ยก็คล้ายๆลูกโป่งใช่ไหมอากาศเข้าไปใช่ป่ะแล้วลูกโป่งพองใช่ไหม แต่ผิดนิดนึงครับน้องๆเดี๋ยวพี่เฉลยให้ คือการหายใจของเราอ่ะไม่เหมือนการเป่าลูกโป่งครับมันไม่มีใครอัดอากาศเข้ามาในตัวเราแล้วตัวเราพองครับแต่เราใช้กลไกภายใน ในการพองตัวเองพอพองตัวเองเสร็จปุ๊บภายในเนี่ยปริมาตรจะมาก ปริมาตรมากความดันข้างในจะต่ำ พอความดันข้างในต่ำอากาศก็เลยไหลเข้าได้อย่างนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เข้าใจนะเข้าใจนะมันจะตรงข้ามกับมันไม่ได้เป่าฟู่อย่างนี้แล้วอากาศอัดเข้าไปในปอดแต่ใช้วิธีขยายภายในพอขยายภายในเสร็จข้างในจะมีความดันต่ำอากาศก็เลยค่อยไหลเข้าอ่ะเดี๋ยวจดให้นะครับกลไกนะ ในการหายใจเข้าเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 กระบังลมจะหดตัว หดตัวเนี่ยแปลว่ามันจะเลื่อนลงนะครับและกระดูกซี่โครง จะยก ยกก็คือยกขึ้นอย่างนี้ แปลว่าตัวจะพองน้องๆดูภาพนี่ไงตรงนี้คือกระบังลมกระบังลมมันลงลงนี้คือหดตัวนะหดตัวลงส่วนกระดูกซี่โครงเนี่ยมันจะยกขึ้นเห็นปะเพื่อให้ตัวพอง เห็นไหมทั้งหมดนี้2อันนี้จะทำให้ตัวเราพองตัวพองเนี่ยนะ ภาษาทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าปริมาตรเพิ่มปริมาตรช่องอกนะเพิ่ม ปริมาตรคืออะไรกว้างคูณยาวคูณสูงถูกไหมกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยคือถ้ามันพองออกหรือขยายออกแปลว่าปริมาตรเพิ่ม เนี่ยนะซึ่งปริมาตรเพิ่มจากอะไรเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อต่างๆนะกล้ามเนื้อกระบังลมกล้ามเนื้อยึดซี่โครงต่างๆเนี่ยมันขยับนะครับเพื่อให้ตัวเราพองก็คือปริมาตรเพิ่มถูกไหมปริมาตรเพิ่มตามหลักฟิสิกส์แล้วปริมาตรเพิ่ม ความดันจะเป็นไง ความดันจะลดปริมาตรเพิ่มความดันจะลดนะ พอความดันข้างในน้อย ข้างในมีความดันต่ำถูกไหม อากาศข้างนอกมันมีความดันมากกว่าข้างใน มันก็เลยไหลเข้ามาไง มันก็เลยไหลเข้ามาข้างในไงเพราะฉะนั้นอากาศจึงไหลเข้าปอด อากาศไหลเข้าปอด นี่เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่านะกลไกแบบนี้ไม่เหมือนเป่าลูกโป่งนะครับเขาจึงเรียกว่า negative pressure negative แปลว่าติดลบ pressure แปลว่าความดัน ก็คือเราพยายามทำให้ความดันในช่องอกของเรามันติดลบนั่นเอง อากาศจะได้ไหลเข้ามาได้ นะครับ เหมือนกับขอวาดอีกรูปหนึ่งนะ อีกรูปหนึ่งก็คือปอดเทียมนะ มันจะมีอุปกรณ์อันนึง นะครับ บางทีเนี่ย คุณครูจะให้เรา ลองประดิษฐ์ นะปอดเทียมก็เอาทรงกระบอกมา เอาทรงกระบอกใสๆมาอาจจะเป็นแก้วอะไรก็ได้นะ ทรงกระบอกแข็งๆใสๆนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ปิดจุกยางนะครับ แล้วก็เจาะหลอดลงไปนี่เจาะหลอดลงไปฟืบ นี่หลอดนะหลอดนะครับ แล้วตรงหลอดภายในนี้เราก็เอาลูกโป่งมาผูกเอาไว้ นี่ลูกโป่งมาผูกเอาไว้ นี่ลูกโป่งนะครับ นะ และ ใต้กระบอกเนี่ยก็เอาแผ่นยางลูกโป่งอีกแผ่นหนึ่ง มาผูกไว้เหมือนกัน แผ่นยางลูกโป่งอีกแผ่นหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็แผ่นยางลูกโป่ง นี่ก็มาผูกเอาไว้เข้าใจป่ะ เนี่ยคราวนี้ อุปกรณ์อย่างเงี้ยเขาเรียกปอดเทียมเพราะว่ามันจำลองการทำงานของปอดนะอีกทีนึงนะทุกคนดูใหม่นะข้างในนี่คือลูกโป่งนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือแผ่นยางลูกโป่งนะลูกโป่งนี้มัดติดกับหลอด แสดงว่าอากาศมันผ่านเข้าออกทางนี้ได้ เข้าใจป่ะเข้าออกข้างบนได้นะครับแต่อีกข้างล่างเนี้ยอากาศเข้าออกไม่ได้เพราะว่ามีแผ่นยางมาปิดเอาไว้ คำถามฟังดีๆ ฟังดีนะ ถ้าพี่ดึงแผ่นยางอันนี้ดึงลง ลูกโป่งจะพองหรือแฟบ ดึงลงลูกโป่งจะพองหรือแฟบให้ทาย ถูกต้องลูกโป่งพองโจทย์นะลูกโป่งพอง กลไกเหมือนกันเลยเหมือนกับการหายใจเลยเพราะอะไรพอดึงลงปั๊บปริมาตรข้างในจะเพิ่มปริมาตรเพิ่มข้างในความดันจะต่ำพอความดันต่ำอากาศจะไหลเข้าแล้วเข้าทางไหนนี่ไงเข้าทางหลอดข้างบนไงอากาศก็เลยไหลเข้าหลอดข้างบนพออากาศไหลเข้าหลอดข้างบนลูกโป่งก็เลยพองเข้าใจไหม <laughs> ทำไมต้องเกรี้ยวกราดนะครับ
คอร์สชีววิทยาม.ต้น ปูพื้นฐานชีววิทยาเพื่อต่อยอดสู่ระดับชั้นม.ปลาย เข้าใจง่ายด้วยเทคนิคการจำไม่เหมือนใคร VBO Key และ VBO Clear เนื้อหาเข้มข้น จัดเต็มแบบฝึกหัดและแนวข้อสอบ สมัครเลยที่ webythebrain.com และที่วีทุกสาขา